Vibin’ Quest Part 4 Quest ที่ 1 Stage ที่ 1 Establish Device Uplink เราจะต้องไปวิ่งชนโฮโลแกรมกัน เหมือนเป็น quest เปิดประจำนะคะ ถ้าใครมาลงจุดเดียวกับทรายเนี่ย ใน stage ที่ 2 มันจะทำง่ายหน่อยนะ Visit Beach Bash where the Sith Holocron wash up เราจะต้องไปยังชายหาดนี้นะคะ ก็จะเป็นชายหาดที่อยู่ไม่ไกลจากจุดที่เราลง Visit นี้นะคะ แค่เพื่อนๆมาถึงชายหาด quest ก็จะผ่านเลยค่ะ และเดี๋ยวเรามาทำใน stage ที่ 3 กันต่อได้เลย stage สุดท้าย stage ที่ 3 นี้นะคะ Investigate clues to the whereabouts of the Sith Holocron เราจะต้องไปสังเกตการบริเวณชายหาดนะคะ ที่นี่นะคะจะมีของ quest เลยเดินหาไม่ยากนะคะ เข้าไปใกล้ๆก็จะเห็นเป็นสัญลักษณ์ที่เป็นแบบนี้ค่ะ เครื่องหมายตกใจไปกด interact เท่านั้นเอง เราจะต้องเก็บทั้งหมด 3 อัน มันอยู่ไม่ไกลกันมากนะคะ อยู่ที่บริเวณชายหาดนี้ทั้งหมดเลย ค่อยๆเก็บเรียงไปนะคะ และอันสุดท้ายก็จะอยู่ตรงข้างหน้านี้เองค่ะ ก็เรียบร้อยนะคะ ทั้งหมด 3 stage ของ part ที่ 4 quest ที่ 1 quest ที่ 2 ของ part ที่ 4 นะคะ อันนี้มีแค่ 2 stage เท่านั้น อันแรก Establish Device Uplink ไปวิ่งชนโฮโลแกรมกันค่ะ คราวนี้ก็จะเป็นด้านบนๆของ Logjam กันบ้างนะคะ เอาล่ะ หมาตามค่ะ <laughs> สวยมากๆตอนนี้ ใน stage ที่ 2 นะคะ ก็จะต้องเป็นการไปเก็บของ Collect an anomaly from both Logjam Lotus and Butter Bloom เราจะต้องไปเก็บของ 2 ชิ้นที่ Logjam Lotus แล้วก็ Butter Bloom นะคะ เพื่อนๆ ใกล้ตรงไหนก็ไปตรงนั้นก่อน ซึ่งแน่นอนค่ะ ทรายก็จะไปที่ Logjam Lotus ก่อน Anomaly จะอยู่บริเวณต้นไม้นะคะ ต้นไม้ใหญ่ที่ตัว J ค่ะ กด Interact เสร็จแล้วตายไปแล้วก็ไปเริ่มตาใหม่จะง่ายกว่านะคะ ชิ้นที่ 2 ก็จะอยู่ที่ Butter Bloom นะคะ บริเวณทางด้านล่างของแผนที่ใกล้กับเมือง Rocky Reels เพื่อนๆมาถึงแล้วนะคะ มันก็ไม่ได้อยู่ตรงบริเวณที่เราปักซะทีเดียวนะคะ มันจะเป็นทางด้านขวาของต้นไม้ในมินิแมป หน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ กด Interact เพื่อเก็บได้เลย ผ่านแล้วค่ะ ใน Quest ที่ 2 Vibing Part 4 Quest ที่ 3 Stage ที่ 1 Establish Device Uplink คราวนี้จะต้องไปวิ่งชนโฮโลแกรมกันที่ทางด้านล่างของ map เลยนะคะ แนะนำว่าให้ไปที่ทางด้านซ้ายจะดีกว่าค่ะ เพราะว่าทางด้านขวาวิ่งไกลกว่านิดนึง คือตัวของ Quest ที่เราจะต้องไปเก็บนะคะ มันอยู่ในเมือง Synapse Station นะคะ ดังนั้นถ้าเพื่อนๆลงทางด้านซ้ายมันก็จะใกล้กว่า เห็นไหมคะว่ามันอยู่เนี่ยทางนี้เลย ใน stage ที่ 2 นี้นะคะ Collect a tracking device from Synapse Station ก็จะต้องวิ่งกลับไปที่เมือง Synapse Station เพื่อไปเก็บอุปกรณ์ติดตามนะคะ แนะนำให้ดู minimap นะคะ เพื่อนๆจะเห็นของง่ายกว่า เพราะว่ามันจะเป็นสัญลักษณ์ตกใจแบบนี้ Stage ที่ 3 Dumpster Dive for Fake Relic Materials เพื่อนๆจะต้องไปซ่อนตัวในถังขยะบริเวณที่มันมีการปักไว้นะคะ เพราะว่าเราจะต้องไปหาวัสดุปลอม เราจะเดินหรือว่าขับรถไปก็ได้ แต่ว่าทางด้านหลังของเมือง Synapse Station เนี่ย มันจะมีลิฟต์ด้วย แนะนำให้เพื่อนๆขึ้นลิฟต์ไปนะคะ แล้วก็ถ้ายังไม่ถึงเราก็ค่อยไปทำการเดินหรือว่าหารถต่อได้ค่ะ มาถึงจุดที่ปักนะคะ จะมีถังขยะกดเข้าไปด้านในเลยค่ะ กดซ่อน กด interact ค่ะ มันจะเป็นตัว E หรือว่าถ้าโดดมาจากที่สูงมันก็น่าจะตกลงมาได้เลย Stage ที่ 4 Construct a fake relic at Sleepy Shrubs เราจะต้องไปสร้าง relic ปลอม คราวนี้คิดว่าคงจะต้องเป็นการไปเริ่มใหม่เลยนะคะ เพราะว่ามันไกลมากๆ จุดที่เราจะต้องไปสร้าง relic ปลอมเนี่ย มันจะอยู่ฝั่งตรงข้ามของเมือง Sleepy Sound นะคะ เป็นโซนบ้านที่พักอาศัย อันนี้หาง่ายเพราะว่าขาวเด่นเป็นสง่านะคะ เข้าไป interact ทีเดียวเท่านั้นค่ะ Vibing Part 4 Quest 4 Stage ที่ 1 Establish Device Uplink ไปวิ่งชนโฮโลแกรมกันค่ะ อันสุดท้ายแล้ว ทรายเอาไม่ใกล้เมืองมากนะคะ กลัวว่าจะตายไวนะ เอาละค่ะ stage ที่ 1 เดี๋ยวเรามาดู stage ที่ 2 กัน Stage ที่ 2 Locate where the Sith Holocron is being held in Rave Cave เราจะต้องไปหา Holocron ของ Sith นะคะ ที่เมือง Rave Cave เพื่อความไม่งงก็เข้าจากทางด้านหน้านะคะ วิ่งตามไซมาผ่าน stage อันนี้ ลงน้ำนิดนึงค่ะ ขึ้นบันไดมาจากนั้นออกขวานะคะ ถึงแล้วค่ะ Stage สุดท้าย Pry open shipping boxes to find the Sith Holocron เราจะต้องไปตีกล่องพวกนี้ค่ะ เราจะต้องตีให้ถูก มันจะมีแค่กล่องเดียวที่มันถูกนะคะ แต่ด้านล่างเนี่ย มันจะมีวางอยู่หลายกล่องเลย ง่ายๆก็คือว่ากล่องไหนที่เรืองแสงตีไปจนกว่า quest มันจะผ่าน ใช้ pickaxe ตีได้เลยนะคะ เห็นไหมคะ มันจะมี holocron อยู่แบบนี้ เราก็จับหวดเลย อันแรกไม่ใช่แฮะ อันที่2ก็ยังไม่ใช่ อันที่3ล่ะ ไม่ใช่สักทีนะคะ แต่ว่าเพื่อนๆมันมีอีกฝั่งหนึ่งด้วยนะคะ มันจะอยู่ทางด้านขวา คือไซไม่ได้หันไปดูทางด้านขวาค่ะ ตีจนวงบีบก็ยังไม่ใช่นะ สรุปว่าเหมือนเราจะต้องตีให้หมดแล้วก็เก็บไอพีระมิดอันนี้ค่ะ ถึงจะได้นะ ถ้าหากว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ สามารถส่งกำลังใจในการทำคอนเทนต์ Fortnite ได้ที่ True Money Wallet หรือ Prompt Pay ตาม QR Code และเบอร์นี้ ส่วนถ้าใครอยากจะสนับสนุนกันแบบต่อเนื่อง ก็สามารถที่จะสมัครสมาชิกช่อง สมัครกันมาเยอะๆนะคะ อยากได้อีโมจิใหม่แล้ว